ไฟหนทางซองบ่เต็มหมากเต็มหน่วยของเรา เป็นเบิดไห้นี่ก็บ่ได้พอสองพันสิได้พอสองสอบจุบ่ มีแต่เขารีบ ขายผักบุ้งได้ห้าหมื่นหกหมื่น นี่ให้เดียวนี่ขายผักบุ้งมันก็ขายตลอด ขายเท่าทุกมื้อนี่เขาบ่ได้ขายได้บ้านเขาสองสอบสามสอบนึงให้เดียวนี่มันสิได้จังไหนเขานั่นมันบ่งามมันไฟช่องนั่น ขายผักบุ้งมันขายได้นั่นล่ะเรื่องของมันนั่นมือบ่ได้สามร้อย มือได้ห้าร้อยหกร้อยมือได้พันเกิน ได้ชูมือดีใจแล้วขายดีเออยายเฮามันเข้าทางบ่เฮาโอ้ พอกันกับยาย เข้าทางแล้วยายเฮาว่าซั่นเฮ็ดเว้นบ่ดีเฮาเธอสิว่าเฒ่ากระทางแม่มัน เพราะมันได้อยู่ดีมีแห้งเฮ็ดได้ว่าซั่นได้ว่าจบ สวัสดีจ้าแม่สลัดขันศิลป์อยู่บ้านส้มสะอาดตำบลส้มสะอาดเมยวดีอำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดเจ้าของสวนผักบุ้ง ที่ไปที่มา ก็คือว่าเฒ่ามาแล้วบ่มีรายได้ ก็เลยพากันเกิดผักบุ้งผักอันให้นี่มันก็ดำหน้าบ่ได้ไฟหนทางซองบ่เต็มหมากเต็มหน่วยของเรา เป็นเบิดไห้นี่ก็บ่ได้พอสองพันสิได้พอสองสอบจุบ่ มีแต่เขารีบ ขายผักบุ้งได้ห้าหมื่นหกหมื่น นี่ให้เดียวนี่ขายผักบุ้งมันก็ขายตลอด ขายเท่าทุกมื้อนี่เขาบ่ได้ขายได้บ้านเขาสองสอบสามสอบนึงให้เดียวนี่มันสิได้จังไหนเขานั่นมันบ่งามมันไฟช่องนั่น ขายผักบุ้งมันขายได้ นั่นล่ะเรื่องของมันนั่น
ปลูกผักบุ้งนี่ต้องดูแลอิหยังเป็นพิเศษบ่ครับ
หอยมีหอยอย่างเดียว บ่ได้ฉีดยาหยังจักเทียน คันสิฉีดยาฉีดฮอร์โมนฮอร์เมนไปจั่งซั้น คนไกลทางก็ย้านคนว่าผักบุ้งฉีดยาบ่ซื้อก็เลยเท่าทุ่งบ่ได้ฉีดจักเที่ยก็สำบายอยู่มันบ่อันนั้นว่าคันสิฉีดว่าโอ้ผักบุ้งฉีดยาต้นย้านคนว่ามันไกลหนทาง
ครับ
ก็เลยบ่ได้ฉีดมันก็งามอยู่จังซี่แล้ว
เมื่อยบ่ครับแต่ละมื้อเมื่อยบ่
บ่บ่เมื่อยว่าแต่ได้เงิน ที่แรกก็คาดเป็นตมปลูกคือดำหน้านี่ครึ่งเสียก ให้มันซื่อๆเป็นคลองอลอดไปก็ดำไปคือดำหน้าสองแถวบานี่ป้าไว้มันแห้งน้ำบกมันผักบุ้งก็เขียวบาดนี่ เขียวขึ้นแล้วจังได้เป่งน้ำใส่ เป่งน้ำใส่ก็เอาปูนโห้ย ตามน้ำขึ้นบานบานก็เขียวขึ้นก็งามขึ้นแตกนอนยอดที่แรกตัดทิ่ม เอายอดสอง มันจังแตกบานก็งามซะแล้ว ไปก็บ่ได้หนาตัดออกเฮือขึ้นใส่หูม้อยขวดเขาเจ้ามาหอบเอาคันบ่ตัดบ่คือจังซี่แหละนี่มันก็บ่มีคลองไปยากมายาก ตัดออกแล้วมันก็โอ้ยยอด คือโดเกเดออกตั้งทางบานก็งามหมู่มาเห็นก็โอ้ เฮ้ยซื้อแล้วน้ำทางยายสิบบาทห้าบาทเด้อเขาเจ้าซื้อไปผัดไปทอดเนาะว่ามันอันซื้อไปอันขาย ทั้งคนก็ มารับเอาไปขาย ให้เขาเจ้าสิบสามสิบสี่กรัม ร้อยหนึ่งนั่น มารับเอาไปขาย ขายกันเรื่อยพวก ขายตลาดก็มารับไปขายคือกัน ก็มันสิได้ต่อมานั่น ก็เจ้าบ้านเอาใจเอาไปปลูกขอไปปลูกนั่นขอก็เอาละแม่ฉันจะหมู่เจ้าสิปลูกจังไดละบานหมู่เจ้ามีน้ำตลอดจะบอกหอยเจ้าก็หลายอยู่บอกก็บอกหอยหลายเศร้าเด้ออย่าไปปลูกใจว่า เขาเจ้ามานำหาทีแรกเขาว่าเขาได้เห็นว่านี่หลานอยู่โรงพยาบาลบอกไปเบิ่งน้ำยายเด้อผักบุ้งแก้วกินนารีหลานว่าเขาก็เลยขี่รถมาเบิ่งพอดียายเก็บไปใส่โอ่งไว้เขาไปบอกโอ้ยจังซี่ละยาย ยอดจังซี่ละผมนำหาน่ะ ผมก็เห็น แล้วว่าจังซี่ บาดกันเลยได้มาเอาประจำ นี่ล่ะผู้แรกลูกหลานว่าโอ้ยลงไล่ไปก็เห็นผักบุ้งงามอยู่ไสละสวนผักบุ้งพระเจ้าก็ทำหาบาดล้างมาทนตัวบาทนี่ ขายดีเออยายเฮามันเข้าทางบ่เฮาโอ้ พอกันกับยาย เข้าทางละยายเฮาว่าซั่นเฮ็ดเป็นบ่ดีเฮาเธอสิว่าเฒ่าก็ทางแม่มัน เพราะมันได้อยู่ดีมีแห้งเฮ็ดได้ว่าซั่นยายว่าเลยขยายต่อซั่นดอกปีนี้ ที่สองแบ่งกับเฮ็ดคือกันนั่นล่ะคาดเป็นตุ่มคือกันล่ะก็แบ่งตุ้มนี่ไปเหน็บซุปนั่น เป็นคลองไปคือกันล่ะ เหมือนงามมันนั่นแหละก็บ้านพุ่นเป้งน้ำใส่ ยี่สิบกว่ามือตัดยอด นั่นล่ะ ดำหน้านี่มันบ่ได้ละเขาให้เดี๋ยวเด้บ่มันบ่ทงเด้เอาให้แต่เดี๋ยวให้แต่ปลูกผักบุ้งนี่ ให้อื่นบ่เกี่ยวเกี่ยวให้เดียวนี่มันขายบ่ได้หลายคือขายผักบุ้งผักบุ้งมันได้หลายก็เขา นี่ล่ะเลี้ยงของเลี้ยงมันน่ะ
เอาไปขายไสครับ
ขายตลาด ก็ตลาดไปจักเทียดอกบ้านก็เลยพากันเช่าไป ย่านมันบ่พอร้านก๋วยเตี๋ยวเขาเขาเจ้ามาสั่งอืมก็เลยเก็บให้แต่ร้านก๋วยเตี๋ยวทุกมื้อนี่ มื้อบ่ได้สามร้อย มื้อได้ห้าร้อยหกร้อยมื้อได้พันเตือน นั่นล่ะได้ทุกมื้อ ดีใจแล้ว ขายมาตลอดขายมาตลอดได้ทุกมื้อบ่ได้น้อยก็ได้หลายเลยว่าโอ้ยดีเนาะยายเฮามีความสุขดีเฮาบ่ได้ไปตั้งในวัดว่าเฮาก็ได้ไปบาดนี้ก็เลยว่าแข็งแรงซ้ำนี่ตลอดไปเด้อยายเฮาอายุซ้ำนี่แล้วเฒ่าบ่หนุ่มก็ซ้ำนี่ละบ่เฒ่าไปอีกเด้ว่า <laughs> ยายว่า โอ้ยอยากปลูกผักบุ้งคือยายนี่บอกมาเอา แนวอยู่บ้านชมสะอาดนะแม่สะอาดแม่ภาษีนี่ล่ะ พออยากได้แนวผักบุ้งก็มาเอาเดี๋ยวย่อมาเอาไปปลูกปลูกคือยายนี่ไล่ได้ได้ซุมือ เพราะว่าไปเฮ็ดงานหนักคือลูกคือเต้าบ่ได้ ก็เลยเฮ็ดผักบุ้งไปอยากปลูกก็มาเอา จบ